ครับผมตรงนี้เรามาที่ทางด้านของ Pick Phase ครับ แต่ก่อนหน้านี้ครับมีการแบน phase เกิดขึ้นนะครับผมก็คือทางด้านของ Third Party นะครับที่อยู่ทางด้านขวาทางด้านซ้ายนะครับหรือว่า Blue Side เนี่ยเขาเลือกที่จะแบนไดอาน่าแล้วก็ฟิโอล่านะครับผมส่วนทางด้านของ
ครับ ครับผม
Hamhead นะครับผม หรือว่าทางด้านของ Red Team ที่อยู่ทางด้านขวานะครับผมเลือกแบนทางด้านของแล้วก็คามิวไปนั่นเองครับ
ใช่ครับ ก็ แบน ตรงนี้ครับ เนื่องจากระบบไม่อำนวยให้เกิดการแบนแบบปกติสามัญชนที่มันควรจะเป็นนะ
ครับผม
ก็เลยต้องใช้ระบบ เลือกหลังบ้านแล้วค่อย เล่นนะฮะสำหรับเพื่อนที่ไม่เข้าใจนะฮะว่าเอ๊ะทำไมไม่มีขึ้นมาให้เห็นว่าแบนอะไร
ใช่แล้วครับ
แต่ว่านี่ครับ pick phase แรกครับผมทางด้าน Third Party Priority ไปที่ทางด้านกรากัสฮะ ในขณะที่ทางด้านของ
ใช่ครับผม
Hamhead ฮะเลือกตัดกลับมาเป็นกาลิโอและกาเลนครับ
ครับ
นะฮะ
อ่า
โอเคครับ
นะฮะ
เขายังไงฮะกับ2 ตัวนี้ฮะ
แล้วก็ ทางด้านกาลิโอและกาเลนครับจริงๆผมมองว่าตัวกาเลนเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งในการยืน phase ในช่วง laning phase นะครับ
ครับ
ส่วนกาลิโอเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมมองว่า damage มันเยอะแล้วมันสามารถที่จะมี CC เพื่อนบวกกับว่าเขาสามารถที่จะวิ่ง gank ได้
ใช่ฮะแต่ว่าตรง
ในช่วงที่ fight แบบว่าจังหวะ gank เนี่ยผมว่ากาลิโอค่อนข้างที่ได้เปรียบมากกว่า
ครับผม แล้วทางด้านของ Third Party ฮะเลือกกลับมาเป็นไคสะจันน่าครับซึ่งเป็นคู่ล่างที่
ครับผม
ก็ตามปกตินะครับสำหรับ meta นี้แล้วเนี่ยฮะ Hamhead ก็เลยเคาน์เตอร์กลับมาเป็นเซราฟินกับเอสเรียลครับผม ยังไงต่อฮะ
อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่าคู่ของเซราฟีนเอสเซียครับเป็นตัวที่ poke ทั้งคู่ แล้วบวกกับว่าเอสเซียไม่ใช่ตัวที่เป็น
ครับ
AD ขาตายด้วยนะครับ ดังนั้นการเอาตัวรอดของเขาเนี่ยมันสูงอยู่แล้ว บวกกับเซราฟีนที่คอยช่วย poke หรือว่าช่วย heal ให้หรือเสริมเกราะให้เนี่ย มันเลยทำให้คู่ล่าเป็นเลนที่ค่อนข้าง strong มากขึ้นมานั่นเองนะครับ
ครับผม แล้วก็มากันต่อฮะก็2 pick สุดท้ายของ Third Party ครับผมกรากัสจันน่าฮะในขณะที่ทางด้านของ Hammerhead ครับเลือก last pick มาเป็น Y Jungle ฮะ ยังไงดีฮะ
สำหรับทางด้านของทีม Third Party ผมเห็นว่าเขาเนี่ยเป็น เลือกตัวละครมาที่ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของการทำลาย teamfight นะครับผมอย่างเช่นตัวประเภทของกาการ์ดนะครับใน
ครับ
ultimate ของเขาที่สามารถที่จะ ผลักทุกคนหรือว่าสามารถที่จะทำให้ AD Carry เนี่ยอยู่ใน position ที่ผิดได้นะครับผม
ครับ
แล้วก็ จากที่ดูมาเนี่ยอันนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่ที่แบนนะครับผมตัวที่โดนแบนเนี่ยมันจะมีซิกใช่ไหมครับมีไดอาน่าซึ่งไดอาน่าเนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่า
ครับผม
strong lane มากๆ แล้วก็ ใน fight เนี่ยเขาแทบจะเป็นเหมือนโอเลน่าที่มี damage สูงมากแล้วก็เอาตัวเข้าไปแลกนะครับผมส่วนซิกเนี่ยเป็นตัวที่ ทำลายป้อมได้ง่ายมากๆนะครับผมรวมไปถึงคามิวแล้วก็ฟิโอล่าซึ่งเป็น 2 ตัวที่ผมมองว่า ในช่วงของ top lane เนี่ยเป็นตัวที่ยืนเลนได้ดีทั้งคู่ แล้วก็ สามารถที่จะ split push ได้ตลอดเวลาด้วยนะครับผมซึ่ง meta ของช่วงนี้เขาก็จะเป็นการที่จะทำเน้นไปที่การทำลายป้อมเป็นหลักนะฮะ
ครับ ก็นั่นแหละฮะ เกมเริ่มแล้วครับผมในตรงนี้ฮะ เราจะเป็นทางด้านของ ทั้งทีม Third Party Gaming ครับ อยู่ทางด้าน Blue Side ฮะ ในขณะที่ทางด้านทีม
ใช่ครับ
Ham&Hed อยู่ Red Side ผม matchup ครับผมเลนบนฮะ หรือว่าBaron lane นะผมก็จะเป็นอะไรนะ ซิงเกตเจอกันทางด้านของกาเรนฮะ
ของกาเลนใช่ครับ
ก็เป็นตัว กำกามฟาร์มกันไปครับ ไม่มีอะไรมาก jungle นะผมจะเป็น วายฮะ เจอกับทางด้านของ โอลาฟนะครับ แล้วก็คู่ล่างฮะ ไคสะจันน่าเจอกับทางด้านเอสเรียลแล้วก็เซราฟีนครับ ส่วนเลนกลางฮะก็จะเป็นกรากัสแล้วก็กาลิโอนั่นเองฮะ
นี่ครับแล้วดูครับผมตรงกลางครับทางด้านของกาลิโอต้นเกมจะได้เปรียบกว่านะเพราะว่าเขามี skill ที่ไกลกว่าด้วยครับแล้วก็ในเรื่องของการเคลียร์ wave เนี่ยตอนนี้ผมมองว่ากาลิโอเนี่ยค่อนข้างที่ได้เปรียบกว่า นั่นเองฮะ
ใช่ครับ คือ
นี่ครับ
ถึงแม้ว่าทากากัสจะมีsustain นะครับ จากการกด skill 2เขานะฮะ แต่ว่ามันไม่น่าจะทานการ poke ที่ค่อนข้างหนักหน่วงจากทางด้านของกากาไอกาลิโอได้นะผมว่า
ใช่ครับด้วยความที่ผมมองว่า skill ของกาลิโอค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วก็โซนได้ดีด้วยแต่ว่ากากัสเนี่ยมันจะต้องพึ่ง item มากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้แล้วดูตรงกลางครับ
ใช่ครับ โอ
เมื่อ้กี้
ย ตัดมาเลือดแบบโลเหลือเกินครับ
ใช่ครับเขาเพิ่งจะเก็บฮันนี่ฟุตไปเองนะสำหรับทางด้านของกากัสครับ
ใช่เยอะลำบากแล้วอย่างงี้ เพราะว่าฮันนี่ฟุตไม่ได้ regen เร็วขนาดนั้นครับ ตอนนี้คือคู่ล่างครับ
ใช่ครับ
มาเติมตรงนี้เพื่อมาส่องแล้วว่ามี jungle มาเขาเอา Rift Scuttler หรือเปล่าครับ แมทแมน
แล้วซึ่ง Rift Scuttler ผมมองว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น object ที่สำคัญมากๆในช่วงต้นเกมครับเพราะว่าป่าทั้งสองฝ่ายคือถ้าเกิดว่าฟาร์มเสร็จแล้วมาเก็บให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งตัวครับเพื่อชิงความได้เปรียบในการโซนวอร์ดนั่นเอง
ใช่ ใช่ฮะ แล้วก็น่าจะเป็นการแลกฝั่งเล่นนะครับ ก็คือด้านของโอเว่นเขาก็ขึ้นไปเล่น play topside เพราะเนี่ยครับ มีวอร์ดจากทางด้านของฮิสโตเรียปักไว้ฮะก็เลยรู้ข้อมูลว่า อ๋อ โอลาฟอยู่นี่ครับ ก็เลยแลกฝั่งกันเล่นแล้วเหมือนโอลาฟจะพยายามติ๊กเข้ากลางหรือเปล่าเอ่ยจังหวะนี้แต่ว่ากิกกิตก็ ไม่ได้อยู่position ที่ลึกเกินไปครับ ถอยมาแล้วจ้าเอไปหนึ่งทีฮะ cancel recall สู่ข้างล่างครับแบบดึงครับมีการบวกกันเกิดขึ้นครับ
แต่ว่า นะฮะ
มี วายเข้ามาซ้อนตรงนี้จันน่ารับ skill เต็มๆแล้วน่าจะเสียชีวิตแต่ว่าแฟดออกมาได้สวยงามแมทแมนพยายามตามเข้าไปฮะแต่โดนเธอเดตีแล้วไอ้ต้นยิง โอ้ยซิกเกอร์ไปเกือบตายฮะใช่ครับ
โอ้ยเกือบตายฮะ
มีเกราะจากจันน่าขึ้นมารับเพื่อให้อุ่นใจครับแล้วไม่ตายฮะ
Fight เมื่อสักครู่นี้
แต่ว่า ครับผม
ทางด้านของวายที่มาซ้อนเลนล่างผมว่าทำได้ดีมากครับ แต่ว่าเสียอยู่นิดเดียวครับ ก็คือยังไม่เลเวล5ครับ ไม่มี ultimate เลยครับ
ใช่ฮะ ครับผม ถ้ามี Assault Battery ฮะ ล็อกหัวจับตายได้ดึงตัวนั้นแล้วอู้ทูชาบาลาปาดไปฮะ เรียบร้อยครับ จันน่าฮะ สงสัยต้องรอจันนี้ฮะ
ไม่ ใช่ครับ ไม่กลับบ้านครับผม
แป๊บหนึ่งฮะตรงกลางครับไวไอซ์เนตไปแล้ว
เรียบร้อยครับ แล้วเป็นตัวเดียวตก
แต่ว่าตัวเองแตกมาตามด้วยนี่ฮะ โอ้กาลิโอครับโดน
โอ้ โห แล้วมา
ทางได้มิสิคาร์ฮะ
ได้บ้านได้2คิวแบบนี้ครับ
ใช่ครับ2 kill ฟรีๆที่เลนกลางฮะ อาศัยความที่ minion wave เข้า turret นะ เลยกลายเป็นว่าจังหวะใดที่ดีมากครับ
ใช่ครับผม ตัดกลับมาที่ top lane ครับ ยังไม่ได้มีอะไรการบวกมากครับ เพราะว่าทางด้านของซินิฟี่ก็คนการเลนไว้ได้ดีเหมือนกันนะฮะ นี่ครับซิงเกตครับ
ใช่ฮะ แต่การเล่นเองเขาก็มี sustain จากการยืนเลนแบบว่าถ้าไม่โดน damage จากแชมเปี้ยนนะก็เนี่ยครับ regen auto regen ไปเรื่อยฮะ ไม่มีอะไรฮะ
ใช่ฮะ คือก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าลำบากนะครับผม แต่ว่าก็ต้องฟาร์มอยู่บริเวณป้อมนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าจะออกไป trade สนิฟี่ตอนนี้มันก็ยังที่จะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ
ตรงนี้ฮะ Rift Scuttler ตัวที่2ครับ หลังจากที่ตัวแรกเกิดไปฮะ ต้องมาช่วย contest เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเกิดฝั่งละตัวแล้วครับ แล้ว จะ
นี่ครับ
เข้า มังกรเลยหรือเปล่าไม่ฮะ ยังครับ ยังเกรงใจอยู่ฮะ
นะครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของ carry ครับ ต้องกลับไปเพื่อที่จะไป up item ขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างน้อยเพื่อที่จะเอามาช่วยในการ
ใช่ครับ
fight Baron ขออภัย
แต่ third party ครับ
fight มังกรนะครับ
เปิดมังกรแล้วเพราะว่าทางด้าน top lane ครับ เดินลงมาแจมเลยฮะ มีกากัสรอโซนอยู่ตรงนี้แล้ว ยังไงครับ กากัสค้ำไว้อยู่2ตัวกาลิโอเข้ามาพยายามจะขัดไว้แต่ว่ากากัส ultimate ผลักกลับมาแล้วยังไงต่อเซราฟีน charm สวยงามมากแล้วโอ้โห LECC damage ขนาดนี้ แต่ว่ากลายเป็นเซราฟีนแตกไปก่อนแล้วไอเอสเรียพยายามจะจ่าย damage ฟรีอยู่ แต่ว่าเขายิงทีละนัดครับ ไอ้ต้นพยายามจะตามไปแล้วสุดท้ายฮะตรงนี้เป็นเล็กแข้งที่เก็บ kill การเรนไปได้ครับ ตามมาที่เซนิฟี่ฮะเดินบอกเพื่อนกลับมาเอามังกรนะฮะ
เป็นไฟที่เมื่อกี้ผมเห็นว่าทางด้านของ
โอ้ เดี๋ยวฮะ ตรงนี้ครับแป๊บนึงครับ ฮังเกอร์จะเก็บ kill ได้ไหมไม่ได้ช็อตไปแล้วเรียบร้อยฮะ red buff เผาหลังครับ
อ้า ว
โอ้
โอ้ เป็นจังหวะที่น่าเสียดายมากครับ เมื่อกี้ recap fight ที่แล้วครับ
ครับ
ก็คือเมื่อกี้นี้เปิดมังกรแล้วก็ดูเหมือนว่าทางด้านของอาเดรียนนะครับ ดูเหมือนว่าจะสวยนะ
ครับ
เพราะว่าเขาสามารถที่จะ
ใช่ฮะ
charm ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่มี damage ต่อครับผมแล้วบวกกับว่าด้วยความที่โอเว่นเล่นแบบ
ตรงนี้ เกือบครับ ขอโทษทีฮะ นึกว่าจะมีช็อตปฏิหารจากโอลาฟ โอลาฟกดแรงร้องด้วยความโกรธมาสับหัวไปหนึ่งทีเลสปินไปแล้ว เก็บขวาไปทีปาไปหนึ่งครั้ง และขออีกหนึ่งฮิตเข้าไป แต่เป็นจันน่าได้ double buff ไปเฉยฮะ แล้วเสียสละโอลาฟกลับคืนไปฮะ แลก kill กันไป1-1ครับ ด้วยความโกรธฮะ
โอ้แต่แบบนี้ไม่ดีครับ เพราะว่าคนที่ได้ kill ครับกลับเป็นจันหน้าโอ้แต่ตรงกลางครับ
โอ้แต่ตรงนี้ดีครับ บอกเลยฮะ ไอ้ต้นบอกชอบฮะ โอ้โห จันน่าเดินมากดเซฟเฟอร์ใส่เพื่อเอาหน่วงเวลาการ slow ครับ แล้วเอเทียเรน burst ไปฮะ
โอ้โห trade กันบ่อยมากครับผมสองทีมนี้
ไม่ ครับ
แล้วดูครับผมโอ้
แล้ว Two Shot Barrage ปาดมา มี Eye of Storm ฮะโอ้โหกดได้สวยมากครับสำหรับไฮยาคุฮะ โอ
มือไวครับผ้ม เกือบตายแล้วไอ้ต้นฮะ
เฮ้ยเลยอ่ะ โอ้ต้องชมจริงครับ จังหวะนี้สุดยอดครับ
นี่ครับผมสกอร์8-4 ตรงนี้ครับ แล้วทางด้านของตัว Referral เกิดแล้วด้วยครับ ในขณะที่ทางด้านของทีม Ham&Hed ครับ ขึ้นไปโซนเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แต่ว่าโอลาฟครับ
เอาดูตรงกลาง
อยู่คนเดียวแบบนี้มันเหงาดิฮะ มีวายแฟดขึ้นไปแอสซอนแบตเตอรี่เก็บ kill ไปได้ แต่ข้างหลังครับกาลิโอรับเท้าอยู่ แล้วชามจากเซฟีนมาตรงนี้โดนแค่ 2 ตัวมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะ มีกาลิโอจะมาเติมหรือไม่ครับ แต่ว่าดีเอมชั่นลงมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่ง แล้วคนที่อยู่ในวงนี้ฮะกลายเป็นทางด้านของเอสเที่โตแตกไปตามมาด้วย1 kill จากทางด้านเซราฟีนครับ เสียไป 3 แลกมา 1 โอลาฟฮะบอกเลยว่า third party คุ้มสุดๆครับ
ใช่ครับช็อตแรกเหมือนทางด้านของโอลาฟจะเสียแล้วนะฮะจริงๆก็เสียไอ้จริงก็เหมือนจะเสียแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขามาได้ทางด้านของตัว
Referral ครับ เอ้ย Referral แล้วก็
ไม่ใช่ริเฟอรัลแล้วก็ไฟ
ได้ fight ต่อด้วยฮะ ใช่ครับ
ใช่ใน fight เมื่อกี้ครับ AD carry คือฟรีมากๆครับเพราะว่า ตัวของวายเนี่ยคือหมด skill ที่จะไปจับขาเขาแล้ว
เพราะว่าวายเองเขาแฟดตามขึ้นไปเพื่อจะไปไล่โอลาฟแล้วก็
นะครับ
ultimate ด้วยฮะจ่าย Assault Battery ไปครับ กลายเป็นไคสากอาจารย์หน้าข้างหลังฮะ สวยงามจริง
นี่ครับแล้วกลุ่มความได้เปรียบตรงนี้เหมือนจะไหลมาที่เลนล่างครับผม
แล้ว เดี๋ยวฮะ ครับ เข้าไปอีกนิด ยังไงฮะ มีฮาวลิงเกลมาเช็คไปฮะ ได้รู้เรื่องครับ เพราะว่าซัมมอนแอรี่ลอยไปนะครับ
ใช่ครับผมแล้วตรงนี้ไหลมาอยู่ข้างล่างถึง4คนครับหมายที่จะเอา
ครับผม
turret เลนล่างครับแล้วมังกรครับอีกไม่นานก็จะเกิดแล้วด้วย
ใช่ฮะ แล้วเหมือนจะเรียกลิฟท์ที่เลนล่างนะครับผม ตรงนี้เซราฟีนพยายามเคลียร์ไปก่อนพร้อมกับ Two Shot Barrage ปาดมารีเดมชั่นไป ลงมาไม่ใช่อ๋อ มันเป็น skill W ของเซราฟีนนะขออภัยตรงนี้ลิฟโขกไปแล้วเทเลตเกือบแตก พยายามจะเอา first pick ให้ได้ก่อนแล้วเที่ยวเลนไปพร้อมกับคิลเลอร์สิงไปข้างหลังให้ยังไงต่อครับ กลายเป็นเรียวตัวแตกไปและกาเลนที่อยู่ในตรงนี้คนเดียวครับไม่ไหวครับ ไม่สามารถทาน damage ได้ วายบอกว่าอ้าวเพื่อนไปไหนฮะ
แล้ว
เพื่อนไปไหนกันหมดฮะ แล้วลิฟต์ไปโขกต่อ
โอ้แล้วดูครับเมื่อกี้
อู้
มีคนวิ่งจากข้างหลังครับโอเว่นนะวิ่งมาแต่ไกลครับผม
และกาลิโอลงมาจังหวะนี้ก็เหงาอีกดิฮะ
เอา
โอลาฟมาขวางไว้แล้วนี่ครับไล่สับไล่สับแต่ว่าเพื่อนบอกว่าพอก่อนไหมเบรก โอ้
นี่ฮะโอ้แล้วดูครับริเพอร์ลหนึ่งตัวจะโขกไปได้ถึง 3ป้อมด้วยกันครับ
โอ้โห
คุ้มมากเลย
คุ้มสุดๆเลยฮะ
โอ้นี่ครับ ดึงจังหวะความได้เปรียบคือไม่ให้ทางด้านของทีม Ham&Hed ครับ ได้ตั้งตัวเลย
ใช่ครับ Third Party Gaming เดินเกมได้ดุเดือดเหลือเกินฮะ ตอนนี้ดูเรื่องของกันบ้างดีกว่าครับ
ครับผม
กาเลนนะฮะขึ้นมาเป็น Sunfire Cape นะฮะของตามปกติของตัวเขานะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจฮะไคสาที่โกลิด 9,800 เนี่ยครับ ออกมาเป็นชิ้นที่2กำลังชิ้นที่2นะ แล้วตรงนี้เป็นหนึ่งฮะกากัดเข้ามาบริแซมใส่วายแล้วมีกระเที่ยวเลนพร้อมกับคิลเลอร์ซิงครับ โอ้เรียบร้อยครับ follow up damage ใส่ทางด้านของวายตายไปแล้วกาเลนฮะ
แล้วกันเลยนะครับ
ยืนเฝ้าอย่างนี้ครับ ไปฮะสนิฟฟี่กดไหนตัดเข้าไปแล้วเอาแห้งฮะแห้งเขินไปนานไปไม่ดีเลยครับพอกองหนุนเข้ามาแล้วเซฟินชามได้สวยมากโดนไปถึง3ตัวแล้วตรงนี้ฮะแต่ว่ากลายเป็นทางด้านของการเรียนที่แตกไปก่อนเพราะไม่ไหวแล้วครับไอ้ต้นพยายามจะ burst damage ด้วยเคียวเรนอยู่ฮะแต่ว่าข้างหลังก็ยังถอยออกไปได้ฮะสำหรับ Red Team Ham&Hed Esport
ต้องชมจริงๆครับสำหรับหน้าของทีม Third Party ครับถ้าเกิดว่าเราได้เห็นจากการ fight ในหลายๆ fight ครับ
ใช่ฮะ
เขาเป็นทีมที่ได้บ้านได้เก่งมากเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเลนกลางครับเลนล่างเลนบนก็ไปได้หมดแล้ว
แต่ในวงเล็บฮะระหว่างที่เกิดไฟด้านบนครับโอเว่นเขาก็มา
ครับ
secure มังกรตัวที่2เกมไปครับซึ่งเป็นมังกรลมฮะ เรียกว่ามันเป็น space create ไว้ครับที่ฝั่งบนครับ
นี่ครับผม เป็นมังกร ดินแล้วก็มังกรลมนะครับของทั้งสองทีมเลย
ครับผม ใช่ฮะ
แล้วมังกรตัวต่อไปเป็นมังกรไฟครับตรงนี้บอกเลยว่า อย่าพลาดนะครับเพราะว่ามังกรไฟมีผลต่อรูปเกมสูงมากเลยนะเรื่อง damage
ใช่ครับ เติม damage ส่วนที่ขาดหรือว่าเพิ่ม gap ของ damage ที่ ห่างกันอยู่นิดเดียวครับ แล้วโอเว่นครับเปิดบาลอนาชอเลยครับ เพราะว่าไหวฮะ
ใช่ครับ
ไหวครับเนื่องจากทุกเลนครับดันลึกอยู่ฮะไม่สามารถจะมีใครมา contest ได้แมดแมนได้กลิ่นนะทุกชายปาดมาแต่ว่าเป็นวายสมัยไปได้เอาครับเกมพิกแอสซอยเบอรี่เติมลงไปตรงนี้แต่ว่ามอนซูนผลักออกมาได้และแมดแมนได้ต้องสั่งบอยเซราฟีนของเอเดรียนลงมาทำไมครับตรงนี้ฮะยืนงงดิฮะทุกคนหายแล้วคิลเลอร์ซิงครับไปแนวหลังเนี่ยไอต้นมาเซนิฟี่เข้าไปเก็บเซราฟีนแล้วกริดกับฮิสโทเรียครับ ได้บอลลอนนาชอบัฟมาแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นกาลิโอ ultimate ขึ้นไปตึ้มลงมา knock up ทางด้านกากัสได้สวยงามแต่กากัสกด stopwatch ไว้แล้วเป็นไอต้นที่ tank damage ไปอยู่นานนะแล้วกลายเป็นสนิฟฟี่ครับไม่ไหวฮะเสียชีวิตไปพร้อมกับทางด้านของไฮยาคุแล้ว วอยซิเกอร์ครับเกือบ kill กิดไปได้เล็กแห้งด้วยความโกรธนะอยากจะเอา kill คืนมาแต่ว่า minion หมดแล้ว
โอ้ เกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ฮะ
ครับ โอ้ recap fight เมื่อกี้หน่อยฮะยังไงครับ
Recap fight เมื่อกี้ครับคือยืนตีบาลอนแบบเนียนๆครับแต่ว่าด้วยความที่จันน่าครับฮายากุครับเข้าไปลึกนะครับทำให้ทางด้านของตัวแมทแมนเนี่ยสงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมมาลึกขนาดนี้หรือว่าอยู่ที่บาลอนครับตัดสินใจที่เข้ามาครับแล้วขโมยไปได้ด้วยนะ
ใช่ฮะสวยงามจริงฮะสำหรับทางด้านแมทแมนฮะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆมันยังไม่จบครับเพราะว่าตรงกลางฮะ
นี่ครับโอลาฟมาไล่สับบับเข้าไปมีได้ล็อกมาชามไปเท่านั้นไม่ทันได้ชามครับแตกไปก่อนครับแล้วสนิฟฟี่เข้าไปไล่งัดไปหนึ่งที ฮังเกอร์ครับผมตัวแตกไปอีกหนึ่งคนนะอีกเที่ยวเรนกับทางด้านของคิลเลอร์ซิงครับจากไอ้ต้นครับเข้ามาแนวหลังนะทุกคนวงแตกหมดเลยครับ ราวกับซูเปอร์สตาร์มา โอ้แล้วไงต่อ
โอ้นี่ครับ แย่งบาลอนชอร์ไปได้ก็จริงครับแต่ว่าไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสที่จะทำความได้เปรียบขึ้นมาเลยนะตอนนี้สำหรับทางด้านของทีม
อยาก ใช่ครับ
Hamhead ครับเพราะว่าด้วยการเงิน item มันต่างกันเกินไปครับผมนี่ฮะไอต้นครับสามารถที่จะ ไหลขึ้นมาด้านหน้าครับมา
โอ้
poke ทางด้านของฮิสโตเรียได้เลย
แล้วด้วยความที่เขามีจันน่าผมสามารถใส่โล่จาก Eye of Storm ให้อะมันทำให้เขามีอูและดีครับติด แสบๆคันๆเลยฮะกาเลนนะ
เมื่อกี้เหมือนติด passive ไปครับผมเลือดหายไปเลยฮะกาเรน
ใช่ครับ หลายต้นก็ถอยมา เล่นหนึ่งจังหวะดึงเชิงไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้อีก20นาทีมังกรกำลังจะเกิดฮะ แต่ว่าอาจจะ
ใช่ครับผม
recall กลับไปเติมเลือดก่อนแต่ตรงนี้ครับ recall แบบเหยียบวอร์ดเขาแล้วเข้าไปคอด้วยจาสิทธิ์พันธ์ครับตัวพร้อมก็ชิดูรานยังไงต่อชูจอประหลัดปาดไปเผื่อเอียงสาย3องศาครับแล้วไม่ตายฮะแต่สุดท้ายครับ
เอ้า
มันเป็นแผนไล่กลับบ้านฮะแล้วเปิดมังกรตัวที่3ของเกมเป็นมังกรไฟแต่ข้างหลังมีคนมาค้ำอยู่โอเว่นฮะรอกระโดดลงไปด้วยแบทติ้งโคนและเปิดไฟมาจังหวะนี้โอเว่นลงไปพยายามไล่ครับคิลเลอร์ซิงค์มาหนึ่งทีจ่ายต้นแล้วหาตัว AD carry เขาและนี่ครับไปอยู่กลางวงครับฮังเกอร์บอกเลยว่าไม่ไหวฮะโดนทุกอย่างใส่หน้าไปตรงนี้เอเดียนก็ไม่เห็นเพื่อนให้เล่นครับกิจตายตามไปหนึ่งคนเหลือแมทแมนที่มี Guardian Angel ที่กำลัง pop up ขึ้นมาในอีกหนึ่งวินาทีบับขึ้นมาแล้วก็ซอฟบอลอีกหนึ่งครั้งถ่วงเวลาความตายไว้แต่ก็ไม่สามารถโกงความตายและเป็น quadra kill ของทางด้านไอต้นนะกับ legendary ของเขาฮะ โอ
ครับ
้
ดีด้วยครับผมเพราะว่าไลล่าตอนนี้มินเนี่ยนเข้าบ้านฮะนี่ครับผมทำให้ทางด้านของทีม Third Party Gaming ครับได้เทอร์เมนล่างแล้วตัดสินใจที่จะจบเกม
โอ้ยแล้วเหมือนอยากจะจบเลยฮะกดบอลซูนฮะฮีลขึ้นมาซิฟฟี่ครับหลังแข็งอยู่ฮะหลังแข็งอยู่ยังไงต่อไม่สนใจบอลชอฮะและรีบจบเกมไปครับเป็นชัยชนะของด้านทีม Third Party Gaming ฮะไปในเกมที่1ครับผม 1-0 นะ
ใช่ครับ นี่ครับเป็นผลจากการคุมความได้เปรียบ ในช่วงต้นเกมถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบทีม Ham&Hed สักเล็กน้อยนะในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะกลับมาคุมความได้เปรียบได้นะครับผมแล้วก็ไม่ปล่อยจังหวะให้ทางด้านของ
นี่ฮะ
Ham&Hed เนี่ยได้ฟาร์มเลยในเกมนี้ครับสำหรับทางด้านของทีม Third Party Gaming นะครับ
ใช่อันนี้ครับคือ One Side Gaming จริงครับผมคือกราฟไม่หักเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับผม
XP หรือว่า Gold นะครับ
ใช่ครับแล้วดู
คือ โอ้โห
โกเมื่อกี้เหมือนเห็นห่างกันเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่ฮะถ้าเกิด Gold diff ของทีมนะใช่เลยครับ
นี่ครับเกือบ 20,000 ครับประมาณ 18,000 19,000 นะครับผม
ครับผม ขอตามมันฮะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่ครับ น่าจะอีกแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครับในเกมที่2อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคน
เดี๋ยวเพิ่งไปไหนครับ